Holysai
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai หลังจากที่เรา preview Cayin N สามสิบ LE ไปแล้วเมื่อเทปก่อน ล่าสุดตอนนี้ตัวเครื่องมาถึงเราแล้ว มาดูกันครับว่าตัวจริงของ Cayin N สามสิบ LE เป็นยังไงกันบ้าง Cayin N สามสิบ LE ถือได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงตัวท็อปประจำปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเครื่องที่ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของทาง Cayin โดยสเปคของตัวเครื่องเรียกได้ว่าจัดเต็ม ด้านในมีแอมป์หลอดจาก Kong Nutube หก พี จำนวน หนึ่ง คู่ ที่จะใช้ความร้อนโดยตรงแบบคู่ขนาน เป็นหลอดแอมป์ที่ใช้พลังงานต่ำ กินไฟน้อย โดยจะทำงานร่วมกับชิป DAC ตัวท็อปจากคลัง เอ เค เอ็ม ในรหัส เอ เค สี่ สี่ เก้า เก้า อี คิว แบบคู่ ที่จะรองรับการถอดสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Cayin N สามสิบ LE ที่ขายดีจนศูนย์ไทยสินค้าหมดตั้งแต่เปิดจอง Pre-order แถมยังได้ผลตอบรับที่ดีทั้งไทยและต่างประเทศ ก็เพราะว่า N สามสิบ LE เลือกใช้ชิปที่หายากอย่าง เอ เค สี่ สี่ เก้า เก้า อี คิว ที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานไฟไหม้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด จึงทำให้เครื่องเล่นนี้มีจำนวนจำกัดเพียง สามร้อย เครื่องในโลกเท่านั้น แถมยังเป็นเครื่องเล่นเพลงแบบ Full Balance รองรับการใช้งานตั้งแต่หูฟังรุ่นเล็กๆ จนไปถึง Headphone Full Size ขนาดใหญ่ที่มีกำลังขับสูงๆ ได้แบบสบายๆ ถือได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลง Android ที่จัดเต็มในการใช้งานไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู จากทาง Qualcomm Snapdragon หกหกห้า มาพร้อมกับ Android สิบสอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของเครื่องเล่นเพลง Android ณเวลานี้ รองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านทางบลูทูธและ Wi-Fi โดยจะรองรับการถอดรหัสไม่ว่าจะเป็น แอล แดก เอ เอ ซี ยู เอ ที และ เอ พี ที เอ็กซ์ ในรูปแบบต่างๆ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด หก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่หน้าจอสวยเหมือนสมาร์ทโฟนระดับ high-end เลยทีเดียว ภายในจะประกอบด้วยแรมจำนวน แปด กิกะไบต์ มาพร้อมหน่วยความจำภายในขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก และรองรับ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ในส่วนของการออกแบบนะครับ ตัวบอดี้ขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี เป็นวัสดุโลหะผสมไทเทเนียม ที ซี สองสิบเอ็ด มีน้ำหนักเบาทนทานต่อการใช้งาน และระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Cayin ก็คือปุ่มหนอกด้านบนตัวเครื่อง ที่จะสลักครบรอบ สามสิบ ปี Cayin ไว้ด้านบน โดยด้านขวาของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมการเล่นเพลง และเปิดปิดตัวเครื่อง ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของ Input และ Output ที่ให้กันมาอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นช่องสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร และ balance สี่จุดสี่ รวมไปถึงช่อง ยู เอส บี ซี และ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ โอเค ได้เวลามาแกะกล่อง Cayin N สามสิบ LE กันแล้วครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต้องขอบอกเพื่อนๆเลยครับว่าเมื่อผมได้เจอแพ็กเกจกล่องของ Cayin N สามสิบ LE ครั้งแรก ผมทึ่งในการออกแบบของทีมงาน ที่ออกแบบตัวกล่องได้อย่างสวยงาม สมราคาเครื่องเล่นหลักแสน เมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ แล้วก็จะเจอกับเครื่องเล่นเพลง Cayin N สามสิบ LE อยู่ด้านใน รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในกล่องเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ตัวเครื่อง Cayin N สามสิบ แอล อี กันก่อนนะครับ เมื่อได้จับตัวเครื่องครั้งแรกทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมของวัสดุที่เป็นไทเทเนียม หน้าจอและตัวเครื่องมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังจับถือได้แบบถนัดมือ ตัวเครื่องทำออกมาได้อย่างสวยงาม หน้าจอมีขนาดใหญ่ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะเป็นช่องระบายอากาศ และด้านขวามือของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดปิด และควบคุมการเล่นเพลง ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของช่องเสียบรูสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็น balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร หรือช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร และช่อง Pre Balance แบบ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร และ สามจุดห้า มิลลิเมตร เรียกได้ว่าใช้งานกันแบบจุใจเลยทีเดียวมุมด้านบนตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม knob หมุนสำหรับเพิ่มลดเสียง แถมสลักโลโก้ครบรอบ สามสิบ ปี Cayin ไว้อย่างสวยงาม ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีเข็มจิ้ม micro เอส ดี card ตัวแปลงหัวสัญญาณ balance สองจุดห้า ที่จะให้มา สอง ขนาดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรและ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร แถมยังมีเคสหนังที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงาม เข้ากับตัวเครื่อง Cayin N สามสิบ แอล อี ได้อย่างลงตัวและนี่คืออุปกรณ์ภายในกล่อง Cayin N สามสิบ แอล อี และเมื่อผมได้ลองฟังเสียงจาก Cayin N สามสิบ แอล อี ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ยินเสียง ถึงกับติดใจในคุณภาพเสียงที่ขับออกมาได้อย่างมีคุณภาพ สิ่งที่สัมผัสได้คือคุณภาพเสียงที่มีความละเอียดชัดเจน ในทุกย่านมิติ เสียงในย่านเบสลงได้ลึก เนื้อเบสนุ่มฟังสบาย dynamic ของกีตาร์เบสและกลองทำออกมาได้อย่างชัดเจน ย่านแหลมเรียกได้ว่าดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้แทบทั้งหมด มีความเป็นประกาย หางเสียงมีความชัดเจน รายละเอียดของย่านแหลมลากไปได้ไกล ด้านเสียงร้องมีความฉ่ำหวานละมุน ตำแหน่งนักร้องจะนำออกมาด้านหน้าเล็กน้อย ทำให้สัมผัสถึงเสียงคนร้องได้อย่างชัดเจนในด้านเวทีเสียงมีความกว้าง โอบล้อมในแต่ละย่านได้อย่างสมดุลมีมิติ ซึ่งจะเหมาะกับแนวเพลงร็อกที่เน้นรายละเอียดของเสียงแหลมและย่านร้อง รวมไปถึงเพลงแนวเสียงประสานหรืออะคูสติก ที่จะดึงรายละเอียดของเสียงร้องและรายละเอียดของชิ้นดนตรีออกมาได้อย่างชัดเจนหลังจากที่ได้ลองฟัง Cayin N สามสิบ แอล อี นะครับ ฟังครั้งแรกผมก็ติดหูแล้วด้วยน้ำเสียงและรายละเอียดของเนื้อเพลงที่ขับออกมา แอมหลอดที่อยู่ภายในตัวเครื่อง บวกกับชิป DAC ของ เอ เค ทำให้รู้เลยว่าเครื่องเล่นเพลงตัวนี้คือที่สุดของการฟังเพลง เพราะดึงรายละเอียดออกมาได้หมด เสียงใส เบสนุ่ม เหมือนกับว่าย่อเครื่องเล่นเพลง แบบตั้งโต๊ะมาไว้อยู่ในมือเราแค่เสียบหูฟัง เปิดเครื่องและเล่นเพลง ก็เหมือนมีศิลปินมาเล่นสดให้ดูต่อหน้าแล้ว สมกับราคาเครื่องเล่นเพลง high-end ราคาระดับแสน และเสียงดีที่สุดเท่าที่ผมเคยฟังมา จนล่าสุดตอนนี้ศูนย์ไทยของหมดแล้วนะครับ และจะไม่มีการเติม เอ็น สามสิบ แอล อี เข้ามาอีก ถือว่าเป็นรุ่น limited ที่แท้จริงเลยทีเดียว เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ